อรุณสวัสดิ์ครับเป็นสมาชิกครับ สวัสดีเช้าวันอังคารครับที่ 13 กันยายน 2565 13 กันยายนนะครับวันอังคาร พบกันเช่นเดิมครับ พักไป 2 วันครับ 3 วันวันจันทร์ด้วยเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ พักตามฝนตกโอเคครับมาพบกันเช่นเดิมกับอาจารย์ลีโอลิชครับช่อง KTV ไลน์ ID ครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับ KTV 999 นะครับก็มีไลน์ แนวทางวางไว้ให้ทุกวันนะครับ ทั้งไทยลาวฮานอยนะฮะ วันนี้เรามาดูสูตรคำนวณมือกลับมาแล้วเช่นเดิมนะครับ เด่นบนเด่นล่าง โอเคเอาเด่นบนก่อนเป็นสูตรใหม่ครับสูตรใหม่ลองดูว่าจะติดดาวหรือเปล่านะครับ สำหรับเด่นบนใช้สถิติ 10 งวดนะครับเราสามารถย้อนหลังไปได้ 10 งวดเราจะคำนวณมือกันสัก 3 งวดนะครับแต่ถอยหลังไปไกลได้ 10 งวดครับไม่ว่าจะเด่นบนหรือเด่นล่างนะครับส่วนเด่นล่างก็เหมือนกัน ตรงปากกาสีแดงนี้คือผลการออก 3 ตัวบน 2 ตัวล่างย้อนหลังไป 4 งวดนะครับ ที่ขีดไว้ขีดหนึ่งก็คือนำมาบวกกันนะครับแล้วก็ไปบวกตัวเลขคงที่ 211นี่ครับ เราใช้หลัก 10 กับหลักหน่วย 2 หลักแค่นั้นแหละครับบวกกัน แล้วก็ไปบวก 211 คงที่ครับ สำหรับสูตรเด่นบน โอเคครับเราจะเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ งวดแรกครับ9บวก3เป็น12บวก2คงที่เป็น14รวมแล้วเลข2หลักเอาหลักหน่วยครับ14เราเอาเลข4เดินหน้า1แต้ม2ครั้งครับก็เป็น5เป็น6ออกเลยครับ3 5 3ครับ5เข้าตำแหน่งหน่วยร้อยบนเรียบร้อยครับ เลือกเอาสักตัว2ตัวนะครับคาดว่าจะมีเลขดับ1ตัว นะ ต่อมาครับ3บวก5เป็น8เดินหน้า2เป็น10 10เราเลข0เดินหน้า1แต้ม2ครั้งก็เป็น1เป็น2ออก9 5 1ครับ1เข้าตำแหน่งหน่วยบนเรียบร้อยครับ ตอนนี้0กับ1ก็กลายเป็นเลขดับ ต่อมาครับ5บวก1เป็น6บวก2เป็น8เดินหน้า1แต้มเป็น9เดินหน้า1แต้มเป็น10เราเลข0โอเคครับ8 9 0ออก4 4 8ครับ8เข้าตำแหน่งหน่วยบนนี่ครับสูตรเด่นบน9กับ0ก็เป็นเลขดับสังเกตนะครับสังเกตเลขเด่นเลขดับดีๆครับมันใช้ประโยชน์ได้ดีครับถ้าใช้2แบบ วันนี้ครับ วันอังคารที่13กันยายน หลัก10หลักหน่วยบวก2บวก1บวก1คงที่4บวก8เป็น12บวก2เป็น14ได้เลข4ครับ เดินหน้า1ได้เลข5ไปอีก1ได้เลข6 4 5 6ครับเรียงเลยครับเด่นบนวันนี้ เดี๋ยวไปดูเด่นล่างกันครับ สำหรับเด่นล่างเราก็ใช้สูตรสถิติ10งวดเหมือนกันนะครับ แต่เราจะใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก1บวก4บวก4คงที่โอเคนะครับหลักร้อยครับ บวกหน่วยล่าง2ครั้ง บวก1บวก4บวก4คงที่ครับ วันแรกครับ2บวก0บวก0ได้เลข2ครับเดินหน้าบวก1คงที่เป็นเลข3 3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11ได้เลข1ครับ11เอาเลข1 3 7 1เด่นล่างออกอะไรครับ2 1 1เข้าตำแหน่ง หน่วยล่างอย่าลืมครับสูตรเด่นล่างต้องมีเลขดับอย่างน้อย1ตัวนะครับอย่างน้อย1ตัวเลขดับ วันนี้ได้เลข3เลข7เลข1เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อมาครับ2บวก1เป็นขอโทษ5บวก1เป็น6บวก1ครับเป็น7 7เดินหน้า1คงที่เป็น8 8บวก4 12ได้เลข2 2บวก4ได้เลข6 8 2 6ออก4 6ครับ6เข้าตำแหน่งหน่วยล่างนะครับ8กับ2ก็เป็นเลขดับนะ ต่อไปครับ9บวก6เป็น15บวก6อีกครั้งเป็น21ครับ21บวก1คงที่เป็น22ได้เลข2 2บวก4เป็น6 6บวก4คงที่เป็น10ได้เลข0 2 6 0ครับออกอะไรครับ09เมื่อวานนี้09 0เข้าตำแหน่ง10ล่างนี่แหละครับสูตรเด่นล่างหลักร้อยบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวก1บวก4บวก4คงที่4บวก9เป็น13นะครับบวก9อีกครั้งเป็น22บวก1คงที่23ได้เลข3ครับ3บวก4ได้เลข7 7บวก4 11ได้เลข1 3 7 1ครับเด่นล่างงวดนี้ครับโอเคครับเด่นบนเด่นล่างเรียบร้อย ถ้าอยากดูช้าๆชัดๆครบ3ฮานอย สูตรลาวนะสปป.ลาวฮานอย ไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลออมสินธกส.ก็ไปดูที่หลายกลุ่มครับ มีอะไรทักแชทกันได้นะครับฟรีครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ